แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ พบแมวสองหางหายากเจ้าของเชื่อมาให้โชคใหญ่ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนายภาคิน ขุนเทา อายุ 55 ปี บ้านเลขที่ 449 หมู่ที่ 6 ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นบ้านสวนบ้านหนองใหม่ หลังจากทราบว่าที่บ้านหลังดังกล่าวมีแมวสองหาง ซึ่งหาพบได้ยากมาก และชาวบ้านมีความเชื่อว่าเจ้าแมวน้อยสองหางจะมาให้โชคใหญ่กับคนเลี้ยง โดยแมวน้อยสองหางตัวนี้เป็นเพศผู้อายุประมาณ 2-3 เดือน ลายสีผึ้ง จึงตั้งชื่อเอาโชคเอาชัยว่าบุญเฮง นายภาคินเผยว่าได้แมวตัวนี้มาจากบ้านป้า เนื่องจากป้าไม่สบายจึงไปนอนเฝ้า จนกระทั่งพบว่าแมวบ้านป้าเกิดลูก 5 ตัว จึงได้แบ่งมาเลี้ยง 2 ตัว ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกต แต่เมื่อมันโตขึ้น ก็พบว่าปลายหางแมวใหญ่กว่าปกติ จึงได้จับมาตรวจพบว่ามีกระดูกอ่อนโผล่ออกมา เป็นปลายหาง 2 อัน ซึ่งตนเองไม่เคยเห็นแมวสองหางแบบนี้มาก่อน ซึ่งนิสัยเชื่องมาก ขี้อ้อน ชอบมาคลอเคลีย ตนเองไปไหนก็จะเดินตามไม่ห่าง จึงคิดว่าจะเลี้ยงอย่างดีและหาที่อยู่แข็งแรงให้ เพราะกลัวหมาจะมากัด ส่วนใครจะเชื่ออย่างไรก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ครับ โดยที่เขาก็บอกว่ามันจะออกมาที่นี่มันก็
ครับ
ปิ๊ก
ป้าเปิ้นบ่มี เปิ้นจะไปอยู่กรุงเทพกับลูกสาวแล้วก็เลย เอามาไว้สวน
พอมันใหญ่มาปุ๊บกะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ บ่เคยหันกับเตื้ออะไรครับ
เออบ่หันกำเตี้ย แบ่งออกมานี่นะ
ขี้อ้อนเห็นเนี่ย
นี่กระดูกของอันนี่
นี่
อันนี้ก็เนี่ยมันมีงามอยู่นะ
ครับ
นิ่งกันไอ้ บุญเฮง ซื้ออาหารมันเดี๋ยวอาหารกัน ซื้ออาหารก็หลบ จะเปลี่ยนกันไปไหนมั้ง ไอ้นั่นบอกเข้าใกล้ ไอ้มันอยาก
อ่านมันน่าจะยาวนะพี่เพราะว่า
แมวน้อยอะ
ตอนนี้มันก็ได้ประมาณกี่ขวบแล้วครับ ตอนนี้ได้
มันไปถึงขวบอย่างเตี้ย 3-4 เดือนอย่างเนี้ย
เนี่ย อ๋อ
3-4นี่เขาห้องสีผึ้งเนาะ
ครับ
มันห้องมันเฮาห้องว่าแมวเพิ่งอีไหนก่อนเนี่ย
ครับ อืม
มันมีนี่เนี่ยจะง้อยสองอันเนี่ยเนาะสองปุกไง
ครับครับ
วิ่งมาปูนนะ
ครับ
หัวมันหนีไว้จะนะ
อืม อาจจะมาขึ้นโจกขึ้นลาบไงมั้งเนาะ
เอามาไว้สวน ครับ
เอาโจกเอาลาบมาให้เจ้าของก้าเนี่ย
อย่าไปวันนี้ละ ก็เลยขอเอา ของตัวผู้มาไว้สวนนี่ บุญเฮงนำโชค ไปหาจัดเลี้ยหวาน ว่าปีเขาคิดได้ไปไหนสำในสวนเนาะ
นิสัยเชื่องติดเจ้าของ
กำลังจะแตก เป็นงาม มีงามอยู่ หางแตกมันยาวน้อย เพิ่นให้สร้าง